รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสะพายเป้ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดมาท่านี้มาพร้อมกับเรื่องราวสาระที่น่าสนใจรวมทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่เรานำเสนอทุกช่องทางของประเทศไทย และวันนี้สะพายเป้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ อยู่แถวนนทบุรีนะครับ เชื่อมต่อระหว่างถนนแจ้งวัฒนะ ที่นี่มีกลิ่นไอของร้านอาหาร เรื่องของจักรยานนำเข้าและในประเทศรวมทั้งรถ ยู ที วี นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เป็นกิจกรรมที่แนว extreme ฉะนั้นคนที่สนใจเรื่องราวของจักรยานเทรนด์ใหม่ๆ ทันยุคทันสมัย รวมทั้งอาหารรสชาติดีๆ ต้องมาที่ร้านนี้ครับ เขาบอกว่าร้านนี้ถูกตั้งอยู่และแอบอยู่ในถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดแต่ร้านเท่และสวยมากนั่นคือร้าน BOAT'S BAKERY นั่นเอง บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรอาหารจะอร่อยขนาดไหน จักรยานจะสวยงามอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราบุกเข้าไปด้านในพร้อมๆกันเลยครับ
I'm on top of the world, now I'm living.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โบ๊ทนะครับ
ใช่ครับ
Even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah.
โอ้โห พี่โบ๊ทต้องบอกว่าเดินทางมาที่นี่นะครับ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกเลยนั่นคือเรื่องราวของมีทั้งจักรยาน มีทั้ง เอ ที วี อยู่ด้านหน้าเลย
Tell you life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now.
วันนี้มาที่นี่แล้วเนี่ยสิ่งที่อยากรู้เลยเรื่องราวของจักรยาน
ครับ
แล้วก็ เอ ที วี
ครับผม
นะครับก่อนที่จะไปเรื่องราวของจักรยานเนี่ยพี่โบ๊ททำอะไรมาก่อนหรือเปล่าฮะก่อน
เออผมทำเกี่ยวกับเบเกอรี่กับร้านอาหารครับ
อยู่ๆกิจการเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> นะครับจากเรื่องของฟู้ดเรื่องของอาหารเครื่องดื่มกระโดดมาเล่นกิจกรรมปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสนิยมมากเลยนะครับจักรยาน
ครับ ครับ
นะฮะเกิดขึ้นได้ยังไงพี่
คือตั้งแต่เด็กเนี่ยผมขี่พวกจักรยานมามาก่อนแล้วตั้งแต่บี
ครับ
เอ็ม เอ็กซ์ เคยแข่ง บี เอ็ม เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็สมัยเสือภูเขาแรกๆเนี่ยก็ก็ขี่มาแล้วก็ขี่มาตลอด
อืม อือฮึ
ฮะคือชอบชอบสายทางนี้อยู่แล้วแล้วก็พวก เอ ที วี อะไรพวกเนี้ยก็คือ ก็ ด้วยความที่มันแหมสนุกดีอะก็เลยอ่ะ
ครับ
ขี่มันด้วยขายมันด้วยเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกีฬาที่เรารักพอรักแล้วก็ชอบแล้วเนี่ยก็สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ท่านผู้ชมครับและปัจจุบันนี้เรื่องราวของกระแสจักรยาน fever มากนะฮะคนไทยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้นิยมปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกาย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเราก็เลยจับตรงนั้นมาทำเป็นธุรกิจต่อยอดไหมครับพี่ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ประมาณนั้นครับ
ฮะ
ฮะ
ทีนี้ผมเดินเข้ามาในร้านพี่โบ๊ทนี่ต้องบอกว่าจักรยานสวยมากท่านผู้ชมครับแต่ละอันเนี่ยนะครับจะมีคอนเซ็ปต์ของเขาที่ชัดเจนแล้วก็มีความแตกต่างกันมากวันนี้ผมขออนุญาตถามแบบคนไม่รู้เลยจริงๆนะฮะพี่โบ๊ทอย่างด้านหลังตัวเนี้ยแนวนี้นะฮะ
ได้ครับได้ครับครับ ฮะ
จักรยานตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกับจักรยานที่เขามาปั่นขี่เล่นกันตามท้องถนนตามเส้นทางอย่างไรบ้างพี่
โอเค ถ้าเผื่อเป็นคันแรกเนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าเอ่อ
ครับ
motorized bicycle ก็คือจะมีเครื่องติดเครื่องแล้วก็ปั่นได้ด้วย ก็เหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ยุคแรกๆอะครับ
อันนี้เป็นการ mix ป่ะเป็นการ mix ระหว่างเอาเครื่องยนต์ไปติดอยู่ในตัวจักรยาน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเกรดไม่ไม่ขนาดมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ความแรงวิ่งประมาณกี่กิโล
เออคันนี้ก็อยู่ประมาณแถวๆเจ็ดสิบครับ
โอ้โหพี่รถ
เจ็ดสิบกิโลเมตรใช่
เดี๋ยวนะ คือคือมันสวยแล้วมันเท่อะ
ฮะ
ปัจจุบันนี้นะมอเตอร์ไซค์พี่เห็นป่ะเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบเป็นคันใหญ่ๆนะเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นตัวนี้ออกมาจักรยานก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคตามสมัย
ฮะ ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้จักรยานเทรนด์ที่มา
ฮะ
กระแสเป็นยังไงบ้างพี่
ก็กระแสนี้ก็คงเป็นพวกเสือหมอบอะครับ
อ๋อสมมติที่เป็นลักษณะที่ที่งุ้มๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทางเรียบรถทางเรียบแต่ของผมจะเน้นไปประเภทแบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาก็คือเนี่ยฮะ
ครับ
motorized bicycle cruiser แล้วก็พวก fat bike touring
อืม
อะไรพวกเนี้ยคือ
ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือเราขี่ไปที่ไหนต้องมีคนมองใช่ไหมพี่พี่ด้านในมีอะไรบ้างอย่างไงแนะนำผมนิดนึงครับแต่ละตัวเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกัน
ใช่ต้อง ฮะ ก็พวกนี้ก็เป็นพวก cruiser bike อะครับก็เหมือนแบบขี่ตามชายหาดอะไรเงี้ยนะฮะคือทางทางเมืองนอกเขาจะนิยมแบรนด์พวกนี้ก็เป็นแบรนด์ของทางอเมริกายี่ห้อ
อืม ครับ
Nerf นะครับ
ครับ
ฮะ
แสดงว่าของพี่โบ๊ทเนี่ยเป็นจักรยานนำเข้าส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นั่นนั่นคือหมายถึงว่าคอจักรยานนะครับซึ่งจะมีหลายรูปแบบมากครับเป็นจักรยานที่ธรรมดาติดเครื่องก็ต้องมาที่นี่เลย
ใช่
นะครับแล้วด้านหลังก็จะมีอ
ฮะ
c เซสซอรี่ด้วยอุปกรณ์ของเขาจะต้องใช้มีอะไรบ้างพี่
ก็นิดหน่อย ก็จริงๆก็ถุงมือหมวกกันน็อกรองเท้าขี่เพื่อเพื่อความปลอดภัยแค่นั้นแหละครับฮะ
Right, yeah, and it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you waiting for.
ใช่
อีกหนึ่งตัวที่เตะตาผมมากเลยเดินเข้ามาเจอคือตัวนี้พี่ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ครับ ครับก็คือประเภทเดียวกันฮะก็เป็น motorized bicycle เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น ทรง board track เป็นรุ่นแบบแรกๆทางฮาร์เลย์ครับ
Board track
board track ก็คือที่เขาขี่ขี่ขี่แข่งในสนามที่เป็น
ความหมายคือ
oval ครับ
อ่าฮะ
ฮะสมัยแบบโหเป็นร้อยปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับฮะ
อ๋อ แต่เบาะเขาจะเป็นเบาะที่ เรียบเลยเนอะคือมันมัน มันขี่แล้วมันจะแบบ smooth ไหมพี่แบบมัน
ก็มันก็โอเคนะฮะตรงนี้มันก็มีมีสปริง
อืม
ฮะก็เน้นแบบเตี้ยๆพวก
I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, hey, oh, I'm standing up on top of the world tonight.
ใช่
พี่โบ๊ทเห็นบอกว่ากิจกรรมของทางร้านเราเองเนี่ยนะครับนอกจากซื้อสินค้าจากที่ร้านเราไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมีกิจกรรมร่วมกันได้
ครับ ครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจัดเอาไว้พี่
ก็อย่างอย่างถ้าเป็นจักรยานเนี่ยก็คือไปออกทริปกับผมได้
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่ขี่จากร้านผมไปเที่ยวทางโซนปทุมจะไปอยุธยาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมพาไปได้หมด
อ่าฮะ
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams, reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to catch and make it happen, but we can't start slacking. Come on and do what you gotta do to fight on.
ครับแล้วโซนตรงนี้พี่โบ๊ทนี่คืออะไรฮะตัวนี้ครับ
ตรงนี้ก็คืออยู่ในตระกูลพวก Mountain Bike นะครับแต่ว่าความโดดเด่นของมันคือ
ครับ
ล้อ
อือฮึ
เราเลยเรียกมันว่า Fat Bike
อ๋อแต่ว่าที่มันเท่มากกว่านั้นนะผู้ชมก็คือว่าลวดลายของตัวโครงสร้างของมันแต่ละอันอย่างเงี้ยนะครับมันมีมันมีแบบฉบับเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วมันมันคือมันเห็นแล้วมันเท่แล้วมันสวยไง
ครับผม ครับ ฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะตัวนี้แต่ว่ามันไปหนักกว่านั้นตรงที่ว่าข้อสังเกตง่ายสุดคือดูที่ตัวล้อ
ใช่ครับ
นะล้อมันคือล้อใหญ่ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นไงฮะหมายถึงว่าเอ่อคนเล่นปัจจุบันตัวนี้นิยมกันมากขนาดไหน
ฮะ ก็ตอนนี้ก็นิยมนะครับก็คือตอนนี้ทั่วประเทศก็จะมีกลุ่มที่เขาขี่เข้าป่าขี่ไปเที่ยวอะไรของเขาเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
เยอะพอสมควรฮะ
อืมอันนี้จะดูแนว extreme ขึ้นมามากกว่าเดิมนิดนึง
ครับ
อ๋อครับแล้วด้านข้างหน้าอีกนั้นก็น่าตรงนั้นตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกัน นะฮะ
ก็คือเอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นสองคันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เหนือกว่ารถพวกนี้คือเอ่อมันจะมีอ่า
ครับ
suspension
อ๋อมันเหนือกว่าเพราะไอ้พวกนี้อยู่ภาคใต้เนาะอ่าภาคเหนือ
ใช่ อ่าใช่ <laughs> ฮะพวกนี้คือจะมีโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนะฮะเขาจะเรียกว่า
เออ
full suspension
อืม
ครับแล้วก็พวกระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะแบบ
ก็
high end เลย
คุณไปถึงว่าสองตัวนี้
ใช่ครับสองสองสองรุ่นนี้
ราคานี่แบบพอแงบๆได้ไหมพี่
ก็ประมาณสองแสนกว่าบาทครับ
โอ้สองแสนกว่าบาทเอง
อ่าแค่นั้นเองครับใช่
<laughs> แค่นั้นเองนะฮะแต่ต้องบอกว่าความเท่ของเขาเนี่ยครับมันเท่มากจริงๆขับไปแล้วแน่นอนได้ว่าคนที่ซื้อต้องแบบใจรักจริงๆนะครับแล้วในเรื่องของตัวส่วนประกอบสีสันแต่ละอย่างถ้าเกิดว่าผมชอบผมสามารถจะ
<laughs> ใช่
mix and match เพิ่มสีสันสันอะไรบอกพี่ได้ไหม
ได้ครับได้ครับถ้าเป็นสองยี่ห้อเนี่ยเออ ผมผมสั่งสีให้ได้เลยจากเมืองนอกจะใส่ชื่อก็ได้อย่างตัวเนี้ยจะเป็น
อืม
ชื่อผมเองก็
อ่าอันนี้เห็นเลยครับ The Boat ก็คือเป็นชื่อพี่โบ๊ทนะครับอย่างของผมก็เป็น
ใส่ได้ ใช่ ฮะ
The Heen
อ่า
อ่าก็
สั่งเลยไหมครับ
สะพายเป้สั่งเลยไหมครับ <laughs> อ๋อเอาสองคันที่เออเดี๋ยวจบรายการเราเซ็นสัญญากันเลยเอาสองคันทีนี้
<laughs> โอเคได้เลย โอเคครับ
สองอันเนี้ยสีมันแค่แตกต่างกันที่สีแต่ว่าคุณสมบัติวิธีการมันเหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆกันครับก็ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเขาแล้วครับก็คือตัวเนี้ยจะเป็นโช้คแนวตั้งตัวนี้จะเป็นโช้คแนวนอน
อือฮึ
ฮะส่วนช่วงยุบของเขาก็พอๆกัน
อือฮึ
ฮะ
While I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey, take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah. You got me singing. Oh, hey, oh.
พี่โบ๊ทครับนอกจากจักรยานที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่ง
ครับ
option ที่น่าสนใจนั่นคือ
รถ ยู ที วี ครับ
ยู ที วี
ใช่ครับ
ยู ที วี เอ ที วี ต่างกันยังไง
เอ่อถ้า เอ ที วี ก็จะนั่งขี่เหมือนมอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่แปลว่าเป็นสี่ล้อส่วนยู
อ่า
ที วี ก็จะขับเหมือนรถยนต์ อ่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยืนขับเนาะนั่งขับเหมือนกัน
ไม่ใช่นั่งขับ
โอเคเห็นบอกว่ามีอยู่ด้านหน้าด้วย
ใช่ครับ
ไปดูกันหน่อยไหมพี่
ได้เลยครับ
ไปเลยครับ นี่เลยครับพี่โบ๊ทเท่มากเลยนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วความแตกต่างของ เอ ที วี กับ ยู ที วี
ครับ
มันมันเห็นชัดเจนเลย
ใช่ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้กำลังวิ่งประมาณเท่าไหร่พี่
เอ่อเครื่องอยู่ที่พันซีซีครับร้อยแรงม้า
ครับ อือฮึ
ใช่ครับ top speed ก็น่าจะอยู่แถวแถวร้อยสามสิบครับ
ครับแต่สิ่งที่มันเท่มากกว่านั้นผู้ชมครับที่นี่ มันไม่ต้องมีกระจกมันไม่ต้องมีอะไร <laughs> มันเป็น open หรือมันต้องมีจริงๆแล้ว
ใช่ เอามันเป็น option ฮะแล้วแต่
จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วฝนตกทำไงพี่
ถูกต้อง ก็ถ้าอยากเปียกก็ปล่อยไว้ก็ได้ครับเย็นสบายดี
<laughs> แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์
<laughs> ไม่เกี่ยวครับทุกอย่างกันน้ำหมดครับ
ไม่เกี่ยวกัน แล้วที่นี่มันเป็นเกียร์ประเภทอะไรฮะเกียร์ไงฮะเนี่ย
ก็เป็นเกียร์ออโต้ฮะเป็นระบบ
ออโต้
ซี วี ที
ขับไม่ง่าย
ขับง่ายๆ
อ่าครับพี่โบ๊ทแล้วคันด้านหลังเราตรงนั้นเป็นอะไรฮะ
เออเป็น เป็นรถพ่วงนี่แหละครับแต่ว่าเป็นรถพ่วงอเนกประสงค์ก็คือ
ครับ
เป็นทั้งเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็
อ่าฮะ
รถพ่วงด้วยในตัวเดียวกันครับ
อืมคือสามารถนอนได้ไหมพี่
นอนได้ครับ
พักผ่อนได้เฮ้ยมีคันนี้
ได้ครับได้ถึงสี่คน
มีคันนี้มีคันนั้น
ก็
ไม่ต้องมีโรงแรม
ไม่ต้องมีโรงแรม
หาห้องน้ำอย่างเดียว
ใช่
<laughs> และคันนี้เท่ท่านผู้ชมครับระบบเครื่องส่งเครื่องเสียงมีครบให้หมดเลยเปิดประทุนได้ไหมพี่
<laughs> ได้ครับเปิดก็แค่ปลด
ปลดแล้วก็เปิดประทุนคืออย่างนี้ไปตามแบบทะเลซีวิวขับชิลๆบนภูเขาโรแมนติกอะไรอย่างนี้ได้เลย
ล็อกแล้วก็ ได้ ได้เลย
ราคานี่ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ใช่ไหมพี่
ก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับแค่ล้านล้านกว่า
พอไหว ล้านกว่าๆนะผู้ชมครับต้องบอกว่าเนื่องจากว่าต้องมีเงินแล้วต้องมีรสนิยมด้วย <laughs> ทีนี้เรื่องของตัวรถไม่ว่าจะเป็นจักรยานเองเรื่องของรถเองนะยอมรับจริงๆว่าพี่โบ๊ท
ครับ
เอ่อเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
นะครับทีนี้อยากรู้ว่าและอีกกิจกรรมหนึ่งที่ก่อนจะมาทำเรื่องของระบบเรื่องรถเนี่ยเป็นร้านอาหาร
ครับ ใช่ครับ
นะครับและที่นี่ก็มีมุมที่เป็นร้านอาหารด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชื่อว่าอะไรพี่
BOAT'S Bakery ครับ
โบ๊ทเบเกอรี่
ใช่ครับ
เอ๊ะโบ๊ทเบเกอรี่นี่ผมก็ไม่รู้อาหารจะอร่อยหรือเปล่าพี่
ก็ต้องไปลองดูครับ
ไปลองกันไหมพี่
ได้ครับ
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปลองอาหารกันครับที่ BOAT'S Bakery ครับ
Keep going till your life is overflowing, yeah. I do it.
เพอแว็บเดียวท่านผู้ชมครับเราเข้ามาอยู่บริเวณด้านในของ Boat Bakery ซึ่งที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าไฮไลท์นะครับ signature ของที่นี่นั่นคือเรื่องของขนมเค้กนะครับเป็นเค้กที่สามารถจะออเดอร์ได้ตามแบบที่เราต้องการ แล้วเป็นเค้กสามมิติ แต่เรื่องของอาหารก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับผมด้านหน้าหมดแล้ว แต่ต้องถามผู้รู้ว่าเมนูแต่ละเมนูมีความแตกต่างอย่างไร และอะไรบ้างที่เป็น signature ของที่นี่ครับพี่โบ๊ทด้านหน้าตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
โอเค งั้นเริ่มจากตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นพาสต้าปลาเก๋าครีมซอสนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เมี่ยงคำ
เป็นเมี่ยงคำไทยเราทานเล่นๆชิลๆแต่ว่าสมุนไพรของเราที่นี่เป็นสมุนไพรที่คัดสรรอย่างดี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับวัตถุดิบของเราใช้วัตถุดิบที่ดี
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเหลือแล้วเอามาใช้ต่อ
อ๋อไม่ <laughs> ใช่ครับถูกต้อง
หมดต่อวันแล้วทิ้งเลย <laughs> นะครับด้านหน้าตัวนี้เป็นอะไรฮะ
ฮะตัวนี้ก็เอ่อเกี๊ยวห่อชีสครับ
เกี๊ยวห่อชีสนะครับไอตัวเกี๊ยวตัวนี้เนี่ยนะครับชีสข้างในก็จะเป็นเหมือนผักขมอะฮะ
ใช่ครับก็ผสมผสมไปด้วย
ผสมผักขมขออนุญาตชิมสักหน่อยหนึ่งนะครับผมขออนุญาตมาที่ตัวตัวนี้นิดหนึ่งนะครับจะตักให้พี่โบ๊ทด้วยปกติแล้วลูกค้านะครับร้านเราเปิดกี่โมงครับพี่เบิร์ตครับเปิดปิด
เอาเลยครับ เปิดเอ่อสิบโมงถึงสี่ทุ่มครับ
เปิดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ใช่ครับ ต้องครับ
นะครับและสไตล์การแต่งร้านของที่นี่เป็นยังไงพี่
ก็เป็นสไตล์ modern นะครับ
เป็นเป็น modern แล้วก็แต่ว่ามันก็ดูโปร่งๆโล่งๆแบบว่านั่งสบายๆชิลๆเราเรารับลูกค้าได้ประมาณสักกี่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 ท่านฮะ
ใช่ครับ ถ้าเน้นชิลๆครับโปร่งๆโล่งๆชิลๆเอ่อประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบถึงร้อยถ้ารวมชั้นบนด้วยนะครับ
อืม
ฮะ
เรามีสองชั้น
ใช่ครับ
อืมครับผู้ชมครับ เกี๊ยวอร่อยมาก ข้างใน วัตถุดิบใช้อย่างดี นะครับฉะนั้นมาที่นี่ต้องสั่ง signature ใช่ไหมพี่
ครับ
และพี่โบ๊ทครับอย่างเดียวเลย
ครับผม
นะฮะแสดงว่าที่นี่เนี่ยอร่อยทุกอย่างแล้วก็ลูกค้ามาเนื้อลูกค้าที่นี่ก็แน่นอยู่นะผู้ชมครับทีนี้ข้างด้านนู้นนะครับจะเป็นเรื่องของขนมเค้ก
อร่อยทุกอย่างครับอ่าอร่อยทุกอย่าง
พี่โบ๊ทที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยออเดอร์เค้กเราออกเป็นยังไงบ้าง
ก็แนวเอ่อสามมิติครับ
อือฮึ
ก็คือจะให้ทางเราออกแบบก็ได้หรือว่าทางลูกค้ามี concept มีธีมอยู่แล้วในใจก็ สเก็ตมาให้เราหรือว่า ให้เราช่วยดีไซน์ให้ก็ได้
คือมีแบบมาเนี่ยเราก็สามารถทำตามแบบได้หมดเลยเป็นเค้กสามมิติสามมิติยังไงพี่
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะตั้งขึ้นมาเนี่ยแหละครับ เหมือนเป็น
อ๋อเป็นมุมนะครับเป็นมุมเป็นเป็นชั้นของขนมเค้กนะครับไม่แบนๆนะฮะที่นี่เวลาสั่งกี่วันได้ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่แบนฮะ เอ่อล่วงหน้าสักสามวันครับ
อ๋อสามวันแล้วแล้วแบบ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีเราก็มีแบบอยู่แล้วให้ลูกค้าเลือกดู
มีใช่
นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะที่ออเดอร์ที่สั่งมาเนี่ยจะเป็นเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นวันพิเศษอะไรบ้างอะพี่
ก็ วัน เกิด
ครบรอบแต่งงานป่ะ
ครบรอบแต่งงานคือได้หมด
อืมอืม
ได้หมดทุกอย่าง ฮะ
เค้กนี่คือเราทำเอง
ทำเอง
พี่ทีนี้ขั้นตอนกรรมวิธีในการทำมันยุ่งยากมาเพราะมันเป็นสามมิติผมดูแล้วแต่ละอันมันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเลยอย่างด้านบนนะครับเป็นเป็น
ครับ
cosmetic เลยนะครับเป็นเรื่องของเอ่อความงามเรื่องของอุปกรณ์แต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
มันทำน่าจะทำยากนะพี่
ก็ ใหม่ๆก็ทำยากอยู่นะครับแต่พอเราเราทำอยู่บ่อยๆมันก็กลายเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับเราแล้วแต่ก็ใช้เวลาฮะถึงบอกว่าสามวันล่วงหน้าคือเราก็จะได้
นะ อืม
เตรียมเตรียมงาน
ครับ
ว่าจะเป็นการปั้นอะไรพวกเนี้ยคือมันมันต้องใช้เวลา
ครับ
ใช่
ดูนะมันค่อนข้างที่จะตรงข้ามมาเลยนะผู้ชมครับเอ่อทำทั้งกิจกรรมเรื่องของอาหารเค้กนะครับแล้วก็จักรยานนะครับเรื่องของ extreme แล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะ <laughs> มาคลุกเคล้าแล้วมา mix and match อยู่ในธุรกิจเดียวกันได้ครับเราวันนี้เต็มอิ่มจริงๆครับกับเรื่องราวความสนุกสนานนะครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆในเรื่องของจักรยานเองเรื่องของอาหารเรื่องของเค้กนะครับต้องมีดีไซน์รูปแบบที่ชัดเจนสามารถสั่งมาได้เลยนะครับทีนี้ช่องทางการติดต่อครับพี่โบ๊ทครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากติดต่อมาที่นี่นะครับมีช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็มีทางเอ่อ Facebook ของเรานะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์
ครับซึ่งขณะนี้เราขึ้นที่หน้าจอหมดแล้วการเดินทางก็มาสะดวกด้วยเพราะว่าอยู่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
ครับ ใช่ครับ
นะครับที่นี่เปิดปิดก็ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับสนใจอาหารก็มาที่
ถูกต้อง
BOAT'S BAKERY นะครับสนใจจักรยานก็ไปทางด้านนู้น
ใช่ครับ
นะครับยินดีให้บริการทุกเรื่องราวทุกความสุขนะครับเต็มอิ่ม
ใช่ครับ ครับ ไม่ซื้อก็ได้ครับแวะมาเยี่ยมครับ
กิจกรรมนะพี่เนอะเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องซึ่งกิจกรรมต่างๆของพี่โบ๊ทก็จะลงไว้ใน Facebook ด้วยนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆที่ตอนนี้ขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับครับท้ายรายการแบบนี้ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทมากนะครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์การมาพูดคุยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกิจกรรมที่น่าสนุกนะครับจักรยานนะครับรวมทั้งอาหารที่อร่อยนะครับรวมทั้งขนมเค้กนะครับสามมิติ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ที่ ตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีขอบคุณมากครับพี่โบ๊ทครับ
ครับผมครับ
ครับและทริปหน้านะครับสะพายเป้จะพาท่านผู้ชมบุกไปที่ร้านไหนไปดูกิจกรรมอะไรต้องติดตามชมกันต่อครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ